ซื้อหวยมาเจ็ดใบ
สองใบซื้อกับ
ซื้อกระอ่อน
ขวัญอ่อนเป็นคนขายนะแล้วอีกห้าใบเนี่ยก็ไปซื้อที่อื่น
อ่า
วันที่หวยออกเราทำยังไง
ฉันนั่งนี่เขานอนเปลอยู่นะหวยออกก็อยากจะถูกนะตื่นเต้นไงฟักเขาไปหมดเลยลูกชายคนโตนอนลุกไม่ได้เดินไม่ได้
เออ เออ
ลูกกระไพนั่งเย็บดอกไม้อยู่
อืม
แล้วก็หลานสาวชื่อใจอ่ะ
เอออีใจอ่ะ
มันก็เดินไปเดินมา
อืม
แล้วบอกมึงเอาคืนมาให้กูให้หมดที่เหลืออีกสองใบมึงทำไมไม่คืนให้กูคุณคุ้มให้หมดแต่ในอีกสองใบเขาไม่คืนให้
ยายจำได้ไหมว่ามันคือรางวัลที่หนึ่ง
ได้ที่ก็ใบหวยยังจำไว้ได้ที่ใบหวยยังซื้อไว้อะ
ยายรู้ได้ยังไง
ใบหวยซื้อไว้กงมาแต่นี่ฉันก็จดเอาไว้ไง
แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าที่ยายโชว์ให้นักข่าวดูอันเนี้ยนี่มือยายนะยายเขียนให้ผมดูหน่อยเอ้าเออแปด
เออ เออ
อ่าสี่
เออก็ สี่
เออ
เออก็
สาม
สามก็ดีเขียนเป็นอะไรนะ
เออสามอ่ะ
เออแล้วก็ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
เออ หนึ่ง
เก้า
เก้า
โอเคแต่พอมันเขียนออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ตรงกันน่ะคือไอ้ขอโทษนะยายลายมือเนี่ยมันไม่ตรงกันเนี่ยอันเนี้ย ที่ยายเขียนใช่ไหม
เนี่ย
เออ
เออ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่ใช่ยายเขียนน้องผัวเขียน
ใครนะ
อาไอ้นี่เขียนอาไอ้คนนี้เขียน
อ้าว แล้วเขาเขียนได้ยังไงอ่ะ
อ้าวไปฟังหวยออกไง
ฟังหวยออกแล้วก็เขียนอันนี้มาให้
หลังจากหวยออกวันที่สองค่ะ
อืม
ช่วงเย็นประมาณสี่โมงหรือห้าโมงนี้นะคะเขาก็เดินไปที่บ้านเขาบอกว่า ดูตัวดูดูหวยให้ย่าหน่อยย่าก็เลยควักลอตเตอรี่นะออกมาสามใบค่ะมีห้าเก้าเก้าสองใบหนีบติดกันแล้วก็หกศูนย์เก้าหนึ่งใบค่ะพี่สาวนะเป็นคนดูห้าเก้าเก้าหนูนะเป็นคนดูหกศูนย์เก้า
อืม
พอดูด้วยกันทั้งสามคนต่อหน้าย่าเขาเป็นคนควักออกมา
กี่ใบ
สามใบพอเขาออกมาให้ดูแค่นี้เราก็ดูแค่นี้ก็เลยบอกว่าย่าไม่มีหรอกมันมีของย่าเป็นห้าเก้าเก้าหนูก็เลยบอกว่าหนูตรวจโทรศัพท์ไม่เป็นก็หลังจากนั้น
อืม
ประมาณอีกวันที่สี่หรือวันที่ห้าเขาเดินมา เดินมาที่บ้านเขาก็เดินมาด่ามาทอมาเสียมาสาบมาแช่งแล้วก็มาจุดธูปให้มึงตายโหงตายหายมึงชิบหงชิบหายมาเอาพริกเอาเกลือมาคั่วเราก็คือว่าเราไม่ถือสาว่าเขาเป็นย่าวันหลังเขาก็เดินมาด่ามาด่ามาด่าทุกวันมาด่าวันหนึ่งหลายรอบเที่ยวเดินมา
อืม
เราก็เลยตัดสินใจเดินไปบอกอาที่ย่าเอาไปให้หนูดูน่ะหวยมีแค่สามใบนะ มีแค่ห้าเก้าเก้ากับหกศูนย์เก้าแล้วหนูก็ไม่ได้ดูคนเดียวด้วยพี่ใจดูด้วยแล้วอยู่บ้านก็หลายคนไม่ใช่มีแต่หนู
อืม
มึงจะเอาไปก็ไปเถอะวันที่หนึ่งกูไม่เอาหรอกเอาไปเลย
พอหลังจากนั้นแล้วตำรวจมาตามที่บ้านไหนคนไหนชื่อแสงทองเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเขาไป ไปโรงพักหน่อยอ่า
อืม
ก็แค่นั้นก็เลยเอาไปก็ไปก็เลยไปที่โรง
ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ค่ะ
แล้วยายบอกให้เขาสาบานใช่ไหม
ฮะ
ยายบอกให้สาบานด้วยใช่ไหม
ไปไปสวรรค์ที่โบสถ์วัดหนองโขน
ไปสาบานนะ
พี่สาวของคุณบุญส่งก็ไปด้วยวันนั้นพี่บุญส่งก็ไปด้วยค่ะ
หยุดก่อน
อ่า
แต่หนูก็เรียกอาบุญส่งขึ้นไปบอกว่าอาขึ้นไปฟังด้วยกันจากการที่ว่าเราเคยรักเขาทุกเช้าเขาจะถือไม้เดินถือไม้ไปบ้านทุกเช้าจะไปนั่งที่แคร่ทุกเช้าตื่นมาเขาจะบอกว่าหิวข้าวย่ากินข้าวไหมกินกาแฟไหมชงให้กินทุกเช้าแล้วเราจะทำได้เหรอคะนิสัยของเราเราไม่เป็นคนอย่างนั้นเราไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยของคนอยู่แล้ว
เออ อืม
มันใจคนวันนี้มันใจจริงๆมันใจเจ็บเต็มที่เลย
พี่บุญส่งยืนยันไหมว่าเขาเอาไปให้ตรวจเจ็ดใบเราเห็นไหม
ตอนเช้ามันอยู่เจ็ดใบครับ
อยู่ตรงจุดไหนในกระเป๋ายายหรือ
อยู่ในกระเป๋าครับ
แล้วเชื่อไหมว่ามันมีเลขรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า
ไม่ไม่เห็นครับแต่รู้ว่าเขานับอยู่เจ็ดใบครับเขาเคยฝันนั่นแหละครับตอนนี้เขาก็พอดีเขามาขายเขาก็ซื้อ
พี่ขวัญอ่อน พี่เป็นคนขายลอตเตอรี่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
พอดียายแกก็ถามว่าหวยยังอยู่ไหม
เออ
ก็เลยบอกเขายังอยู่เขาก็บอกว่าเอาเลขอะไรให้เขาก็ได้สองใบ
อืม
ค่ะแล้วก็ก็เลยดึงให้เขาก็เลยหยิบมาดูขึ้นมาดูว่ามันมีศูนย์หนึ่งเก้าอยู่แต่เลขหน้าจำไม่ได้นะคะ
อ่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการมาดูต้นขั้วไหม
ไม่ได้ดูค่ะเพราะเรา
แล้วแล้วพอเขามีปัญหากันเราไม่รู้เลยเหรอ
เราเช็คไม่ได้ค่ะเพราะเลขมันค้าขาวกับเลขหน้ามันจะไม่เรียงมันสมัยแต่ก่อน
แต่พี่ยืนยันว่าขายศูนย์หนึ่งเก้าแน่ๆพี่จำได้เหรอ
จำได้ค่ะ
จำได้ทุกคนไหมเวลาขาย
ไม่ไม่ได้ทุกคนคือ
แล้วทำไมอันนี้ถึงจำได้
คือเลขมันเลื่อนน้อยแล้วค่ะมันเป็นวันที่หนึ่งหวยออกวันที่สองใช่ไหมคะ
เออ
ทีนี้ยายบอกซื้อก็เลยหยิบมาดูก็เลยจำได้แค่ตรงนั้นนะคะ
แต่ทางแม่ค้าเป็นคนเลือกให้เอง
ใช่ค่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าหยิบให้เองเขาไม่ได้เป็นคนบอกใช่ไหม
ไม่ได้เป็นคนบอกค่ะ
อ่าแสดงว่าเขาไม่ได้ซื้อจากความฝันสิพี่
เขาซื้อมาตลอดนะครับแต่นี้คือมันโกงกันพอดีเขาก็เลยเฉย
มันจะบังเอิญขนาดนั้นที่พี่หยิบไปแล้วมันตรงกับสิ่งที่ยายฝันเหรอ
ตรง ก็ตรงพอดีเขาก็เลยไม่ไม่เปลี่ยนเขาก็เอาอันนั้นเลย
ณวันนี้ถ้าทางฝั่งเนี้ยเขาพิสูจน์มาแล้วนะฮะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ทางฝั่งนี้พูด
ขอดำเนินคดีเลยค่ะแจ้งความกลับค่ะ
เอาไปแล้วยังยังไม่รับยังให้ก็เดือด
นะขอดำเนินคดีนะ
ค่ะ
แล้วแจ้งความทุกคนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทั้งเรื่องของความเป็นญาติกันนะ
คนเป็นญาติไม่มีแล้วค่ะ
อุ้ย